Merry Christmas and Happy New Year ค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ที่ดินแบ่งขายโครงการคุณภาพ โคกหนองนาวิวเขาใกล้คลองค่ะ ที่นี่บ้านพริกบ้านนา จังหวัดนครนายกห่างจากถนน4เลนเพียง 1 กิโลเมตรเท่านั้น และเราแบ่งแปลงละ 1 ไร่ มีตอนนี้เหลือเพียง 8 แปลงเท่านั้นนะคะ แปลงละ 1 ไร่ เสนอขายที่ ไม่ถึง 2,000 บาทต่อตารางวานะคะ 1,900 กว่า 690,000 บาทต่อไร่แปลงละ 1 ไร่เหมาะมากๆเลยนะคะ โคกหนองนาในฝันนะคะ บ้านสวนเกษตรนะคะ ยามเกษียณนะคะ ใครสนใจนะคะต้องรีบติดต่อออนเข้ามาเลยค่ะ 091 789 5563 Merry Christmas and Happy New Year โคกหนองนาวิวเขาสวยๆค่ะ แถมติดคลองด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ มีความสุข